สวัสดีครับ กลับมาเจอกันกับสอนทุกศุกร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็ต่อเนื่องจาก EP ที่แล้วนะครับ ก็เป็นการ Warm Up โดยใช้ Major 7 Arpeggio นะครับ แต่ว่าคราวที่แล้วก็จะอยู่ระหว่างสายที่ 5 4 แล้วก็ 3 นะครับ แล้วก็เลื่อนเป็น chromatic ไปเรื่อยๆ วันนี้จะขยับมาที่สาย 6 นะครับ เราก็จะเริ่มกันที่ G Major 7 นะครับ ก็มีโน้ตตัวที่ 1 ครับ ตัว G ตัวที่ 3 ตัว B ครับ ตัวที่ 5 ตัว D ครับ ไปตัวที่ 7 ตัว F sharp นะครับ ก็จะเหมือนคราวที่แล้วเลยนะครับ แต่ว่าขยับสายขึ้นไปใส่ 6 เฉยๆ เสร็จแล้วไปโน้ตตัว G ครับ ตัว root นะครับ ไปตัวที่ 3 ไปตัวที่ 5 ครับ ใส่ 2 ตัว D ไปตัว F sharp คือตัว Major 7 ตัวที่ 7 นะครับ พอครบแล้วขยื่นนิ้วชี้ไปทางขวา 1 เฟรตเลยครับ เห็นไหมครับ เราก็จะได้เป็นคอร์ด A flat major 7 แล้วนะครับ โดยตัวนี้เป็นโน้ตตัว G ซึ่งเป็นโน้ตตัวที่ 7 ครับ แล้วก็ไล่กลับครับ แล้วก็ลดมา เห็นไหมครับว่ากลายเป็น A flat major 7 แล้วนะครับ รวมกันนะครับ เสร็จแล้วแน่นอนครับก็ขยับไปทางขวาเป็น A major 7 ใช่ไหมครับ B flat ครับ D major 7 C major 7 เลื่อนไปเรื่อยๆครับ E flat แล้ว E F ครับ ฝึกเล่นข้างในด้วยเลยนะครับ จะเห็นว่านิ้วชี้ผมออกมาข้างนอกแล้วนะครับ ไป G ครับยากหน่อย เพราะว่ามันลึก พอถึงตัวที่ 7เนี่ยครับ เราก็กลับมาครับ เอานิ้วชี้ดึงกลับไปทางซ้าย1เฟรตนะครับ ฉะนั้นก็จะกลายเป็นคอร์ด F sharp major 7 นะครับ แล้วก็ลดลงไปครับ ลดนิ้วชี้ ลดไปเรื่อยๆนะครับ C แล้วไป B ครับ E flat A กลับมา G เห็นไหมครับ กลับมาที่เดิมนะครับ โอเค พอเรา เล่น speed นี้ได้แล้วก็ลองเพิ่มความเร็วดูครับ อะไรเงี้ยนะครับมือขวาดีไซน์ดูได้นะครับว่าถ้าเราต้องการที่จะดีดเป็น สลับก็ได้นะครับลงขึ้นลงขึ้นลง ขากลับอาจจะเป็นดีดแบบ sweep ก็ได้ครับ ดีดขึ้นอย่างเดียวเห็นไหมครับ ก็สะดวกดีหรือว่าจะดีดสลับก็ได้นะครับอยู่ที่เราดีไซน์เลย ดีดสลับ ถ้าต้องการดีด sweep เห็นไหมครับได้เลยนะครับอันนี้ก็เอามาฝากกันอีก1 EP นะครับสำหรับการ Warm Up โดยใช้ Major 7 Arpeggio นะครับมาฝากกันแล้วก็เคลื่อนไปทางขวาเรื่อยๆเป็น chromatic โดยเริ่มที่สาย 6 ลองเอาไปซ้อมดูนะครับสวัสดีครับ